กล้องมา กล้องมา
ฟ้าวแท้
ฟ้าวตั่ว มื้อนี้เบิดมื้อเลย บ่ได้เฮ็ดงานเลย ได้แต่เฮ็ดงานเฮ็ดการ บ่ได้เฮ็ดหยัง ครูคะ หน้าหนูยังว่างอยู่นะ
คืนนี้ก็อยู่หมด
ยาย จะเอาลังชุดหนูไว้ใส่
ไม่ต่อ
พ่อแม่พี่น้อง ป่องกกและป่องปลาย ป่องกลาง เกือบขาดครับพี่น้อง
โฉมโพธีชีวิตโฮโน
โอ้ย งามบัดนี้แล้วเจลง
ฮะ
เจลงงามบัดนี้แล้วอะ
ไอ้เติ้ลไหม ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล ติ๊บข้าวอยู่ไส ติ๊บข้าวอยู่ไส กล่องข้าวเฮาได้ไหม
บ่รู้เด้อ ต้องถามพญาละก่อน
บอกเขาเจ้าก็ได้ บอกพญาละมาเอาข้าวเหนียวไว้ก่อน
พูน
ใส่ตั๋วข่อยหลาย มาตั๋วลูกตั๋วเมียนี่ ตั๋วไปโดนฟีบเนาะ หิวข้าวพี่น้อง ไผสิเบิ่งหยังกะอย่าดอก บ่ไหวแล้ว ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หิวอีหลีตอนนี้ บ่กินข้าวแต่เช้าเลย เฮ้ย มื้อเช้าได้กินข้าวนี่หว่า ลืมกินข้าวแหม เฮ็ดงานหลายจนลืมกินข้าว อ๋อ กูว่าแล้วว่าเงิน 500 กูไปไส คือจะว่าเงิน 500 ไปไส เด็ดอ่ะ ปานนี้ก็จะออกพี่น้อง เป็นหยัง เป็นหยัง อะไรอะลูก
หัวบ่ได้ บาป
บาป
แล้วไง ชุดอื่นก็ไม่ใส่ คิดถึงแม่กุ้งนะคะ
ปาฏิหาริย์
หืม
แล้วก็เอาเสื้อเลี้ยง
ปาฏิหาริย์ไปกดเสีย หลวงพ่อเลากวาดมาอันเดียวเนาะ เลากวาดมา บัดนี้เลาสิเอามือไปเก็บของ อันนี้ไป อันนี้ทีแรก เลาเก็บแล้วแล้ว เลาแนมหาไม้กวาด
กวาดในขี้ให้เจ้าของ
แล้วก็ไปเอาอันใหม่มา
ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ไม้กวาดหาย
นี่เบิ่งว่า นี่ เลากวาดมาดีๆ เนาะ มาดี
ยินดีไปเอาบอดี้สูท
มา แล้วเราก็นั่งลงนะ
ไปเอาบอดี้สูท ไป ไปลูกไปเอาบอดี้สูท ลูกไปเอาบอดี้สูท ไป
ชุดเอวไว้สิ
ทีมบี ไปเอาบอดี้สูท ไป พอไปพุ่นบ่ได้ จ้า ตอนนี้เราติดไฟแล้วนะคะ อาจจะช้าแต่ก็มานะ มาช้าแต่ก็มานะคะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาช้า มาช้า หนูอะมาช้า คลิปวันนี้มาช้า แต่ก็มานะ คนได้ มันล็อก ล็อกก็เลื่อนได้ ความหมายคือไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นค่ะ ที่จะพอจะไปหาถ่ายโน่นถ่ายนี่ ต้องกราบขออภัย FC ด้วยนะคะ FC บ้านฮักหลายๆ เพราะว่า เฮ้ย แค่หายใจยังเหนื่อยเลย ครูกินข้าวไหมนะ
มั่นใจในผิวสวยสรีระ
มักพี่น้อง มักคนนี้ละ ขอเบอร์ได้ปะ ได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ยังไง
หนูหนามเอาไว้หรอ หายหนังแขน
น้ำแข็งมีบ่นะ เบิ่งในเด้อ น้ำแข็งมีบ่ บ่มีก็บอกมาเด้อ บ่มีก็บอกน้ำแข็ง เอาว่าให้พร่ำเพรื่อบ่ได้อะ เอาไปใส่อันนั้นเบิด เอาไปใส่สีฟ้าเบิด พี่น้องแมว โอ้ย หัวหน้าไปไปเนี่ย หัวหน้าไปไปนี่ What you want?
เนี่ย เจ๊กุ้งพาเด็กเขาขนของพวกที่ไม่ได้ใช้ไปไว้ฝั่งนี้หน่อย เราจะได้มีที่นั่งกันเยอะ ใช่ เอาของ
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกคลิปเดียวและจะไม่ลงอีกวันนี้ บ่มีเวลาพี่น้อง มื้อนี้ยอมรับเจ้าของอยู่เลยว่า
ลงบ่เป็นเนาะ ไม่บ่เป็นแหม
กราบขออภัย กราบขออภัยญาติพ่อแม่พี่น้องทั้งหลวงหลาย มื้อนี้กะบ่ว่างอีหลี แต่หมูปิ้งคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เหมาได้เหมาค่ะ ซื้อได้ซื้อค่ะ คันบ่เหมา คันบ่ซื้อก็สิซื้อกินเองล่ะค่ะพี่น้อง สักกะยาดมเมื่อวานเนี่ย เอา ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณบ้านฮักน้องมานะนะคะ บ้านฮักน้องฟิล์ม บ้านฮักน้องต้นน้ำนะคะ บ้านฮักน้องชูใจที่โอนตังมาให้ซ้อกุ้งซื้อยาดมให้น้องๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แต่ยังไม่มานะคะ อันนี้คือซ้อมไว้พี่น้อง ซ้อมไว้ ขอบพระคุณบ้านฮักน้องจอนนี่นะคะ น้องจอนนี่มือปราบเรา ไม่ใช่จอนนี่ใช่ไหม จอนนี่มือปราบนะคะ น้องจอนนะคะ ขอบพระคุณที่โอนตังมาให้ซ้อกุ้งซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย พี่น้อง
หมูปิ้งฉ่ำแฮงค่ะพี่น้อง
หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง
แบบฉ่ำ
เหมาได้ก็เหมา ซื้อได้ก็ซื้อ คันบ่ซื้อบ่เหมาก็สิซื้อกินเอง
นี่นะคะ
ไปเองหัวคุณคุยดีบ้าง
ได้อยู่แม่ โหดดีอยู่แม่
ทุกอย่าง 10 บาทเด้อพี่น้อง ทุกอย่าง 10 บาท เขาให้แต่งหน้าเด้อ บ่ใช่หน้าสด
ถ่าย MV
หน้าสดกับหน้าแต่งคือกัน ฮะ
เป็นหลุมสิวหลุมหยังบ่
ไม่ แต่กล้องฉันสวยนะ
บอก
จริง บอกเลยว่ากล้องฉันสวย โอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้เก็บไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ของท่านกับค่าลงเฟซของซ้อกุ้งนะคะ ช่องนี้เรางดดราม่า งดเปรียบเทียบนะคะ เราดราม่าโยนหมาใส่เลยนะคะ บ๊ายบาย